อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยลาวสตาร์ ลาวสตาร์ที่มันออกทุกวันนะครับ รอบบ่ายๆ ลาวสตาร์มาทำกันย้อนหลังไปด้วยกันนะครับ สูตรของมันก็คือให้แอดมินจะให้เอาเลขหลัก 10 ล่างนะครับ 10 ล่างพวกนี้ อันนี้เลขบนไม่เกี่ยวนะครับ เอาเลขล่าง นี่คือหลักหน่วยและนี่คือหลัก 10 เอาหลัก 10 บวกให้กับ 5 แค่นั้นนะครับ เริ่มกันที่วันที่ 5 ผ่านมานะครับ 168 กับ 64 ก็เอานี่ครับ 6 บวกให้ 5 6 บวกหน้าเป็น 1 และ 2 เพิ่มไป 1 2 มันมานี่นะครับ เข้าวิ่ง 2 มันมานี่ ต่อครับ วันที่ 6 2 7 4 บนเอาไม่เอานะครับ เอา 10 ล่าง 8 3 8 บวกให้ 5 8 บวก 5 ได้ 3 และ 4 เพิ่มไป 1 แต้มนะ 3 มีไหม มีครับ เข้านี่ ต่อกันเลยครับ ต่อกันเลยครับ 889 กับ 3 1 3 บวก 5 เป็น 8 และ 9 นะครับ 8 และ 9 8 มีไหม ไม่มี 9 มีนะครับ 9 เข้านี่ครับ 1 9 2 4 4 4 4 บวก 5 เป็น 9 และ 0 มีครับ 0 เข้านี่ 0 เข้านี่ครับ 4 3 0 7 0 นะครับ 7 บวก 5 เป็น 2 และ 3 มีไหม 2 เข้านี่ครับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ทำไปด้วยกันนะครับ 9 6 2 4 5 4 บวกให้ 5 เป็น 9 และ 0 9 มีไหม มีครับ เข้านี่ครับ นี่ไงครับเด่น 061 กับ 59 ไปไวๆเลยนะครับ 5 บวก 5 เป็น 0 และ 1 0 1 มีไหม 1 เข้านี่ครับ 5 3 1 9 2 9 2 9 บวก 5 เป็น 4 และ 5 4 มีนี้ครับ เห็นไหมครับ 0 7 7 4 9 4 บวก 5 เป็น 0 และ 9 นี่ครับ 0 เข้านี่ แต่ครับถ้าเป็นแอดมินเก่งมันมีเบิ้ลครับ วันนี้มันมีเบิ้ล 077 แอดมินเก่งเจ้า 7 กับ 8 ไปเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมันจะออกเลขเดิมครับ นี่คือเทคนิคนะครับ 1 4 0 3 8 3 บวก 5 เป็น 8 และ 9 มีไหม 8 9 เข้านี่ครับลาวสตาร์ไม่ยากนะครับ สูตรนี้ใครๆก็ทำได้ แล้วจะฟันกันแล้วนะครับ วันที่ 16 นี้ลาวสตาร์8บวก 5 เป็น 3 และ 4 มาลุ้นกันนะครับ 3 4 หวยลาวสตาร์รอบบ่าย ท่านใดอยากเข้ากลุ่มแอดมินเก่งนะครับ 100 บาท ทักกันมาได้เลยนะครับ มีทุกหวยทุกหุ้น ปังๆ รวยๆ กันทุกคนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย